สวัสดีครับ ผมทิตแมนครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็น แกงปลาใส่เส้นนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี ครับพริกแกงครับ ตะไคร้เนาะใบมะกรูดหอมแดงพริกแดงครับ ต้นหอมครับ กะทิครับน้ำตาล ผงชูรสนะครับแล้วก็น้ำปลาครับ ครับเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยครับ อ่าหม้อที่ใส่นี่ก็ขออนุญาตใส่เป็นกระทะนะครับจะได้คนสะดวกครับ เริ่มจากใส่น้ำกะทิลงไปก่อนเนาะครับเนาะ จักครึ่งขวดก็พอครับ ครับก็เราปล่อยให้เดือดสักระยะหนึ่งนะครับพอกะทิเริ่มแตกมันแล้วก็ จะใส่พริกแกงลงไปครับ ครับเราก็ยี่ๆให้แตกจังซี่เนาะ อ่าไฟที่ใส่ก็ใส่ไฟกลางนะครับ บ่ให้มันร้อนแรงครับมันจะไหม้ ครับพอพริกแกงแตกมันแล้วก็เริ่มใส่น้ำลงไปครับ ครับพอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงซอยครับ ตามด้วยพริกครับ พริกนี่ผมจะบ่หั่นนะครับเพราะว่าตัวเล็กจะกินด้วยครับ ใส่ลงไปเป็นเม็ดแบบนี้เลยเนาะ โอเคครับ จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ น้ำเดือดๆเลยเนาะ ครับ ให้ปลาเพิ่นจมลงไปในน้ำนะครับ จะได้บ่คาวเนาะเราบ่ต้องคนครับ ครับเราก็ปิดฝาไว้สักครู่ครับ ครับพอปลาเริ่มสุกกะมาปรุงรสด้วย น้ำปลาครับผม ครับใส่จักหน่อยเนาะ น้ำตาลทรายครับผม ครับใส่จักหน่อยครับคนมักหวาน แล้วก็นี่ครับขาดบ่ได้ครับ ผงนัวครับผงชูรสนั่นล่ะ จักหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย ครับกะคนจักหน่อยเนาะครับเนาะ ปลาเริ่มสุกแล้ว ครับกะเติมน้ำอีกนิดนึงครับ ครับโอเคครับ ปิดฝาไปครับ เอารอให้ปลาสุกเนาะ ครับกะพอปลาสุกแล้วเราก็ลองซิมเบิ่งครับ แซ่บแล้วครับ บ่ได้ปรุงเพิ่มเลย ปิดฝาไว้สักครู่ครับ จากนั้นก็ เติมวุ้นเส้นลงไปเลยครับ ครับวุ้นเส้นห่อเล็กนะครับสองห่อครับ ครับกะคนเล็กน้อยครับ ปิดฝาไว้ครับ ครับก็พอเส้นสุกแล้วเราก็ ใส่ต้นหอมลงไปครับ โรยหน้าเนาะ เป็นหอมตัดครับ โอเคครับ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับ ปิดไฟครับ ครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม แกงวุ้นเส้นใส่ปลาครับ แกงปลาใส่วุ้นเส้นนั่นแหละครับ จังสี่เลยครับ แซ่บอีหลี อ่า เรียบร้อยครับ เมนูแกงปลาใส่เส้นครับ
อันนี้หนูชอบกินมากเลย
อืม
หนูชอบกินเส้นมัน บอกว่าอร่อยเลย
อืม
อร่อยจำสูตรไม่ได้เลย ไม่ซ้ำใคร อยากลองตักบ้าง
หนูชอบเส้นใช่ไหม
หนูชอบเส้นเยอะๆเลย
เออเส้นเยอะ นี่ไง ตัวที่ได้ตัวใหญ่ที่สุด
ตักใส่ช้อนหน่อยอยากกินเนี่ย
อะไร เดี๋ยวก่อนนะคะ
แต่ย่าชอบพริกด้วยไหม
ไม่ไม่หนูไม่เอา
พริกอร่อยนะ พริกหวาน
เติมน้ำด้วย
เนี่ย
โอเค น่ากินมาก
เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
อ่ะตักช้อนขึ้น
อร่อย
มาครับ มากินข้าวน้ำกันครับ
มาเลยจ้ากินข้าวแซ่บๆ
แกงปลาใส่เส้นครับ เด็กๆชอบ
ตัวเล็กชอบมากเลย
ดูตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กชอบมาก
ชอบมากเลย
เป็นอาหารไทยๆครับ แต่ว่าอีสานเฮานี่แหละเฮ็ดครับ หรือว่าเป็นอาหารอีสานเนาะ เพราะว่าคนอีสานเฮ็ด
เอาต้นนี้ไปไหนอ่ะ
เสียงเอฟเฟกต์กระดังคือกระทึกคือโคมคือเก่าเหรอครับ บ้านใกล้ถนนเนาะอืม
อร่อยมากเลย <laughs> อร่อยสุดๆมาแบบ
เอาซูดขึ้นเลยลูกซูดขึ้นไปเลย เออ
อะ
ปลาที่เขาได้จากคลิปที่แล้วนะครับ
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอามาทำเป็นกับข้าว
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำแบบนี้ลูก ทำแบบนี้โอเคนั่นแหละ อร่อย ไม่ต้องคิดยั่วแล้ว มันจะเป็นลูกชายคนโตครับเพิ่นขี้อายแน่ อายหวนๆเลยล่ะ ไม่รู้จะอายไปถึงไหน
อาไปถึง ไข่ปลาย
ไข่ไม่มี
เสาร์อาทิตย์ครับเด็กๆอ่ะจะอยู่กินข้าวนำพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ วันธรรมดาก็จะ กินสองคนกับ แม่บ้านนะครับ
นี่ไม่มาก
อืม อ่ะหนูกินปลาดิ
ชิมดูเส้นหนูจะหมดแล้วเนี่ยหนูชอบเส้นนี้
ครับ ขออนุญาตกินข้าวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นั่งเฉย